สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมกดตัวข้างบนตัวที่สามนะคะ เพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆ ท่านจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะและเราก็ต้องคอยเตือนกันก่อนเสมอ ว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายนะคะ ดูดวงเพื่ออยู่เหนือดวง อย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงค่ะ และข้อนี้ก็สำคัญมากๆ นี่เป็นดวงรวมเราดูแบบมุมกว้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปค่ะ เหนือสิ่งอื่นใดดวงจะดีหรือไม่ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณเองเป็นหลักด้วยนะคะค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีมีนก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ และคลิปนี้ค่ะสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิด ราศีมีนมาเริ่มฟังกันเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมปี หกสี่ นี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างในช่วงระยะเวลานี้ โดยเฉพาะโชคลาภและการเงินของคุณ ช่วงนี้คุณจะมีข่าวดีเข้ามาบ้างหรือไม่นะคะ แต่ว่าก่อนจะพูดถึงเรื่องนั้นก่อนอื่นก็ต้องขอพูดถึงเรื่องการงานของคุณก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ การงานของคุณในช่วงนี้จะไม่ค่อยราบรื่นนักนะคะ ฟังแล้วก็อยากให้ฟังให้จบนะ ไม่ว่าคุณจะลงมือทำงานชิ้นไหนก็ตามนะคะ ก็มักจะมีอุปสรรค อยากให้คุณฟังให้จบอย่างที่บอกเพราะอะไร ก็เพราะว่าคุณจะได้มีวิธีแก้ไขหรือว่าจะได้มีวิธีรับมือกับแต่ละเรื่องได้ หากเรารู้ล่วงหน้าเราก็จะได้มีสติในการทำงานเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ เอาละค่ะพูดต่อนะ การงานของคุณมักจะมีอุปสรรคและติดขัดอยู่เรื่อยๆนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ แถมยังจะเจอกับเพื่อนร่วมงานที่ไม่ค่อยจะให้ความร่วมมือเท่าใดนักนะคะ ดึงงานไม่สนใจงานบ้างละ ทำงาน ทำให้งานของคุณนั้นเกิดความล่าช้า เสร็จไม่ทำตามกำหนดเวลานะคะ ผลสุดท้ายตัวคุณเองก็มีดวงที่จะต้องเข้าไปแก้ไขเองนะคะ จึงจะสำเร็จในที่สุดค่ะ ช่วงนี้งานบางงานจะมีการหยุดให้ทำไปก่อน เพื่อที่ว่าจะได้ทำงานชิ้นใหม่แทนนะ ไม่ใช่ว่าหยุดแล้วหยุดเลยนะคะ หยุดงานที่ทำในมือแต่จะให้หันมาทำงานใหม่ที่จำเป็นและด่วนกว่านั่นเองนะคะ แต่บางท่าน ไม่แค่นั้นสิคะ ทั้งงานเก่าและงานใหม่ทำควบคู่กันไปเลยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ การงานนั้นเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจค่ะ การงานเพิ่มมากขึ้นและจะมีการปรับเปลี่ยนแผนการทำงานบ่อยครั้งนะคะ บางจังหวะหัวหมุนเลยทีเดียวในช่วงระยะเวลานี้ นั่นก็จะเอานี่ก็จะเอาหยุดนั่นก่อนทำนี่ก่อน พูดไปเหมือนพูดมั่วๆ แต่หากคุณเข้ามาฟังนะคะ ให้คุณลองสังเกตดูก็ได้ค่ะ เจ็ดสิ สิบเปอร์เซ็นต์ การงานของคุณจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แต่หากคุณคิดว่าพร้อมลุย อุปสรรคไม่กลัว กลัวไม่มีงานทำมากกว่า คุณคิดถูกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าราศีมีนนะคะ จะเป็นราศีที่งานยากไม่กลัวนะคะ จะเป็นคนที่สู้งาน แต่หากไม่มีอะไรให้เขาทำ เขาจะเป็นกังวลมากกว่านะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำมาค้าขายนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีค่าใช้จ่ายแบบที่คุณคาดไม่ถึงเข้ามานะคะ ให้คุณเตรียมความพร้อมและเตรียมตัวเอาไว้ด้วย ขอให้คุณนั้นมีเงินสำรองในธุรกิจหรือว่าในร้านของคุณในร้านค้าของคุณเอาไว้บ้างนะคะ วางแผนไว้ก็จะดีต่อตัวคุณค่ะ เรารู้ล่วงหน้าแล้วนี่ วางแผนเตรียมหาเงินสำรองไว้บ้างก็จะดีนะคะ เพราะว่าหากมีรายจ่ายเข้ามาคุณจะหาเงินจากไหนมาจ่ายนั่นล่ะค่ะ ขอให้ชาวราศีมีนนะคะ เตรียมพร้อมเรื่องงานให้มากๆ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตามนะคะ ทั้งงานประจำและธุรกิจส่วนตัว โดยเฉพาะท่านที่ทำงานประจำละทีนี้ละการงานจะไม่เป็นไปตามแผนในช่วงระยะเวลานี้นะคะ และอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นเลยค่ะ คนจะทำให้งานของคุณนั้นเกิดการติดขัดและมีปัญหาเกิดความล่าช้าช่วงนี้ขอให้ใจเย็นๆนะคะ ชาวราศีมีน หากจำเป็นจะต้องพูดคุยอธิบายไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ขอให้คุณพูดด้วยเหตุด้วยผลค่ะ อย่าใจร้อน เพราะถึงจะยังไงการงานของคุณจะสำเร็จในที่สุดนั่นเองนะคะ ที่สำคัญค่ะ คุณยังมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หากเป็นในที่ทำงานก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนสนิทที่คุณไว้ใจละค่ะ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะคะในช่วงระยะเวลานี้ แต่ถ้าเป็นที่บ้านก็จะเป็นบิดามารดา หรือไม่ก็แฟนของคุณเองนะคะ เขาจะช่วยเหลือผลักดันและสนับสนุนคอยให้กำลังใจคุณค่ะ เป็นอันว่าการงานของชาวราศีมังกรในช่วง เอ่อ ชาวราศีมีนนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ยุ่งวุ่นวายแต่ว่าจะสำเร็จในที่สุด หากคุณคิดว่ายุ่งวุ่นวายแต่มันจะเดินไปไม่ได้ไม่ใช่นะคะ ยุ่งวุ่นวายก็จริงค่ะ แต่การงานของคุณนั้นจะไม่สะดุดนะคะ มันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และจะสำเร็จในที่สุดนั่นเองค่ะ แล้วทีนี้ก็มาที่การเงินของคุณกันบ้างนะคะ ชาวราศีมีนในช่วงนี้รู้สึกว่าค่าใช้จ่ายของคุณจะเยอะมากๆนะคะ เตรียมความพร้อมเอาไว้ให้ดีๆนะคะ เตรียมวางแผนเอาไว้ด้วยสำหรับท่านที่คิดว่าไม่มีเงินสำรองเลยนะคะ ในกระเป๋าแต่ให้คุณวางแผนว่าหากมีค่าใช้จ่ายเข้ามาจริงๆ คุณจะหาเงินจากตรงไหนนะคะ โดยเฉพาะเรื่องราวภายในบ้าน มีดวงจะหมดเงินไปกับบุคคลภายในบ้านสูงมากๆ หากไม่เกี่ยวกับการช่วยเหลือญาติพี่น้อง ก็จะหมดเงินไปกับการดูแลบุคคลภายในบ้าน ไม่คนใดก็คนหนึ่งนะคะ เขาอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ และในช่วงนี้ใครที่มีรถนะคะ คุณมีรู้ คุณมีดวงจะหมดเงินไปกับรถไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะบางท่านเนี่ยก็อาจจะเป็นประกันหรือว่าบางท่านก็อาจจะหมดเงินไปกับตรงนั้นพังตรงนี้ชำรุดจะเป็นไปได้สูงมากๆนะคะให้เช็คสภาพรถให้ดีๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะเปอร์เซ็นต์สูงมากๆค่ะที่คุณจะหมดเงินไปกับรถในช่วงนี้ช่วงนี้การเงินมักจะมีเหตุให้ใช้จ่ายอยู่เรื่อยๆนะคะรายจ่ายจุกจิกบางรายนี่รายจ่ายเยอะเลยทีเดียวนะคะรายจ่ายเข้ามาชิ้นเดียวนี่ก็โอ้หมดเงินหลายตังเลยนะเตรียมตัวให้ดีๆอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะโดยเฉพาะ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆภายในบ้านของคุณให้คุณหมั่นดูแลเอาใจใส่และให้ระมัดระวังให้มากๆนะคะเช็คสภาพบ้านก็ดีค่ะสำหรับ เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะคะดวงจะเสียเงินมักจะมีแต่เรื่องเข้ามานะคะและในช่วงระยะเวลานี้ให้ระมัดระวังจะโดนหลอกโดนโกงจะซื้ออะไรก็ดูให้ดีๆนะคะระวังจะเสียรู้หมดเงินไปโดยมาใช่เหตุนะคะของก็ได้ของมาก็ใช้ไม่ได้หรือไม่ก็ได้ของมาไม่ตรงตามที่คุณต้องการนั่นเองนะคะช่วงนี้ชาวราศีมีนหากใครอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ให้ลองดูอายุวันเดือนปีเกิดของผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านของคุณนะคะท่านจะให้โชคหากคุณจะมีโชคมีลาภคุณก็จะได้จากตรงนี้นะคะมาที่เรื่องสุขภาพของคุณกันบ้างค่ะจบเรื่องของการเงินแล้วนะเป็นอันว่าการเงินของคุณนั้นรายจ่ายของคุณเยอะก็จริงค่ะในช่วงระยะเวลานี้แต่หากคุณคิดว่าการเงินของคุณจะไม่รอดขอบอกเลยนะคะว่าคุณรอดอย่างแน่นอนนะคะมาที่เรื่องสุขภาพของคุณกันบ้างช่วงนี้มีดวงเจ็บป่วยนะคะโดยเฉพาะปวดไหล่ปวดต้นคอไมเกรน และมีดวงจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวช่วงนี้ชาวราศีมีนจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ให้ระมัดระวังให้มากๆจะทำอะไรก็ให้ระมัดระวังให้ละเอียดรอบคอบให้ดีๆให้ save ตัวเองให้มากๆนะคะมีดวงจะเจ็บตัวค่ะในช่วงนี้และชาวราศีมีนในช่วงระยะเวลานี้จะเหนื่อยทั้งเรื่องของการงานและการเงินแต่จะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆอย่าเครียดจนเกินไปนะคะให้คุณมีสติในการใช้ชีวิตเอาแบบนี้ดีกว่านะและขอทิ้งท้ายอีกนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีมีนก็คือว่าหากคุณเป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะช่วงนี้อย่าเสี่ยงเยอะเพราะว่าจะได้ไม่คุ้มเสียแต่หากกำลังจะกังวลว่ากลัวไม่มีเงินจับจ่ายใช้สอยขอบอกว่าคุณจะรอดทุกการใช้จ่ายอย่างแน่นอนนะคะมีจ่ายและจะมีเงินเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้แต่ว่าจะไม่มากนะคะคุณจะมีเหตุให้ได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างนั่นเองค่ะบางครั้งก็อยู่ดีๆก็จะมีคนช่วยเหลือแต่ก็จะเป็นคนที่เคยช่วยเหลือคุณมาเป็นประจำนะคะถึงแม้ว่าเขาจะช่วยเหลือคุณไม่มากแต่มีดวงที่สูงมากๆนะคะที่คุณนั้นจะมีคนข้างกายหรือว่ามีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณในช่วงระยะเวลานี้ทั้งเรื่องของการงานและการเงินเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับคนแชร์ข่าวพารวย กราบขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ ขอให้คุณนั้นผ่านพ้นและสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆ เข้ามาเบียดเบียนนะคะ ในช่วงนี้อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ